สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับครูฟิลเหมือนเดิมนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เรื่องของวงกลมนะครับจากครั้งที่แล้วเราทำความรู้จักว่าวงกลมนะครับมีส่วนประกอบต่างๆอะไรบ้างเนาะวันนี้เราก็จะมารู้อีกหนึ่งส่วนประกอบนะครับซึ่งส่วนประกอบนั้นก็คือความยาวของเส้นรอบวงนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีการหายังไงลองไปดูกันเลยนะครับ ครั้งที่แล้วเนาะเรารู้ว่าวงกลมครับมีลักษณะแบบนี้เนาะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับเป็นรูปปิดบนระนาบโอเคไหมที่ประกอบด้วยเส้นโค้งนะครับทุกเส้นนี้เป็นเส้นโค้งนะครับไม่ใช่เส้นตรงนะครับเนาะโดยจะมีจุดตรงกลางเนาะที่เป็นจุดตรึงนะครับเมื่อว่าหนูจะลากจุดตรงกลางไปที่เส้นรอบวงนะครับมันจะมีส่วนตรงนั้นทุกเส้นนะมันจะเท่ากันจุดตรงกลางนี้เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับโอเคไหมนอกจากนี้หนูก็รู้จักพวกรัศมีของวงกลมเนาะพวกเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วก็มีเส้นรอบวง นี่วันนี้นะครับเราจะมาหาเส้นรอบวงหากเรารู้รัศมีนะครับเราสามารถหาเส้นรอบวงได้ไหม ครับโอเคไหมซึ่งมันจะมีสูตรของมันอยู่นะครับ นี่ ความยาวของเส้นรอบวงเราหาได้ไงเนาะปกติแล้วนะครับเราก็จะเอา ไม้บรรทัดมาวัดถูกต้องไหมหากเราจะวัดความยาวใช่ไหมครับแต่อันนี้มันโค้งเนาะเราจะวัดไม่ได้เนาะหากนักเรียนจะวัดจริงๆนะครับนักเรียนเอาเส้นด้ายนะครับไปวัดรอบขดม้วนเนาะหลังจากนั้นนะครับเอาเส้นด้ายนี้มาตรงแล้วก็ไม้บรรทัดมาวัด ซึ่งเมื่อหนูวัดปุ๊บเนี่ยครับ ความยาวเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับเส้นผ่าศูนย์กลางโดยเส้นรอบวงนะครับ โดยที่เส้นรอบวงนะครับ เส้นรอบวงเนาะ เมื่อครูมาหารกับเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ มันจะเท่ากับ ค่าของพายโอเคไหมที่จริงอะครับปกติเนาะมันไม่ใช่ค่าของพายมันจะได้เท่ากับประมาณ22/7เสมอนะครับซึ่งจะมีบุคคลหนึ่งนะครับอาร์คิมิดีสเขาจึงคิดค่านี้นะครับที่เอาเส้นรอบวงนะครับกับเส้นผ่านศูนย์กลางมาส่วนกันเท่ากับ22/7โอเคไหมซึ่งเขาจึงคิดว่าค่านี้แหละมันคือค่าของพายนะครับ โอเคไหม นี่หลังจากนั้นเขาก็หาออกมานะครับลองดูนะครับดังนั้นเส้นรอบวงเนาะก็จะเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลาง เนาะเส้นรอบวง มันจะเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางถูกต้องไหม เส้นผ่านศูนย์กลาง คูณกับพายโอเคไหมซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยครับจากครั้งที่แล้วเรารู้ว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันเป็น2เท่าของรัศมีหากครูกำหนดเส้น รัศมีเนี่ยเท่ากับ r นะครับสมมตินะครับครูกำหนดรัศมีเท่ากับ r ดังนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางมันคือ 2r ถูกต้องไหมครับเพราะมีความยาวเป็น2เท่าของรัศมีดังนั้นเส้นรอบวงมันจึงมีสูตรเป็น2 r พายหรือว่า2พาย r ที่นักเรียนรู้จักนั่นเอง โอเคไหมดังนั้นหากครูจะหาเส้นรอบวงโดยครูความรู้ความยาวของรัศมีมานะครับครูก็จะใช้สูตรนี้ครับ2พาย r เราแค่หา r ออกมาให้ได้หากครูต้องการรู้ว่ารัศมีมีเท่าไหร่โดยที่ครูรู้เส้นรอบวงครูก็ต้องหาย้อนกลับ โอเคไหมโดยการเอา2พายมาคูณกับเส้นรอบวงครูได้รัศมีออกมา โอเคไหมครับ นะครับนะดังนั้นความยาวของเส้นรอบวงนะครับจะเท่ากับ2พาย r โดยค่าพายนะครับมันจะเป็นค่าคงตัวที่อยู่ที่โจทย์กำหนดมาบางครั้งเขาก็ บางครั้งเขาก็กำหนดมาเท่ากับ22ส่วน7บ้างนะครับ หรือบางครั้งเขาก็กำหนดมาว่าพายเนี่ยเท่ากับ 3.14 โอเคไหมหากเขาไม่กำหนดมานะครับนักเรียนจะใช้ค่าไหนก็ได้ที่นักเรียนสะดวกแต่ส่วนใหญ่เขาน่าจะกำหนดมานะครับ โอเคไหมค่าของพายเท่ากับ22ส่วน7ค่าของพายถ้าหากอีกค่าหนึ่งคือ 3.14 อยู่ที่นักเรียนจะเลือกใช้หรือว่าโจทย์กำหนดมานั่นเอง โอเคไหมครับเส้นรอบวงก็คือเส้นที่อยู่ข้างรอบวงหากเรารู้แค่รัศมีเราก็สามารถหาความยาวของเส้นรอบวงได้ โอเคไหมครับ2พาย r 2พาย r นะครับ ดูตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าหาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม A เนาะวงกลม A คือเพราะว่าจุดศูนย์กลางมันชื่อ A นะครับจุด A ดังนั้นเราจึงเรียกว่าวงกลม A เนาะโดยที่นี่เขากำหนดรูปมานะครับ โดยที่เนี่ยรัศมีเขาบอกว่าโดยที่เส้นนี้ยาว7ซึ่งเส้นนี้ คือรัศมีของวงกลม A ถูกต้องไหมครับ เพราะว่ามันลากจากจุดศูนย์กลางเนาะไปหาเส้นรอบวงนะครับตรงนั้น7ตรงนี้ก็คือรัศมีนั่นเองโอเคไหมดังนั้น ครูจึงกำหนด r ของเราเนาะเท่ากับ7นะครับ r ย่อมาจากรัศมีนะครับ เขียนนะครูจะหายังไงนะครับครูหาเส้นรอบวงเนาะเนื่องจากเส้นรอบวงเนี่ย เท่ากับ2พาย r เขียนไหมเส้นรอบวงเท่ากับ2พาย r แล้วทำไงต่อครับ ดังนั้นความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม A นะครับความยาว เส้นรอบวงนะครับ ของวงกลม A เท่ากับ2เขากำหนดพายมาเนาะเท่ากับ22ส่วน7นะครับดังนั้นพายของเราก็จะเป็น22ส่วน7 คูณกับ 22 ส่วน 7 r ของเราก็คือ 7 เนาะหลังจากนั้นครูก็ตัดทอนครับ 7 ตัดกับ 7 2 คูณ 22 ก็จะได้ 2 2 4 2 2 4 เนาะเท่ากับ 44 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับเพราะมันเป็นความยาวนะครับหน่วยจะเป็นเซนติเมตรจะไม่เป็นตารางนะครับตารางคือพื้นที่จำให้ดีนะครับดังนั้นความยาว ดังนั้นเส้นรอบวงเนาะ ของวงกลม A นะครับ A นะครับ ยาว 44 เซนติเมตรโอเคไหมเราก็ตอบได้เลย โอเคไหมรู้แค่รัศมีเราก็หาความยาวของเส้นรอบวงได้นะครับ แค่นี้เองเนาะหนูก็มาแทนลงนะครับหา r มาเนาะ r นี้คือรัศมีนะครับ โอเคไหมรัศมี โอเคไหมแบบนี้ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับลองไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างไปเขาว่าวงกลมวงหนึ่งนะครับมีเส้นรอบวง 15.7 นะครับมีเส้นรอบวงเนี่ย 15.7 เขาถามต่อว่าวงกลมวงนี้นะครับมีรัศมียาวเท่าใด เห็นไหมเขาให้เส้นรอบวงมานะครับเขาถามกลับกันว่ารัศมียาวเท่าใดเราก็ต้องหาได้โดยที่เขากำหนดค่าพายออกมาคือพายเท่ากับ 3.14 โอเคไหมเรารู้เนาะว่าเส้นรอบวงเนี่ย เส้นรอบวง เท่ากับ2พาย r เนาะดังนั้นเรารู้เส้นรอบวงครับ 15.7 โอเคไหมเท่ากับ2พายซึ่ง r ตัวนี้เรากำลังต้องการหาค่าของ r ว่า r คือเท่าไหร่ โอเคไหมเขากำหนดพายมาครูจึงแทนค่าพายไปครับเท่ากับ 3.14 เนาะคูณกับ 3.14 คูณกับ r ที่เราต้องการหานั่นเอง ยังไงต่อนะครับครูก็จะเอา2คูณกับ 3.14 นะครับก็จะได้เท่ากับ 15.7 เท่ากับ 3.14 คูณ 2 4 2 8 เนาะ 212.236 นะครับคูณกับ r หลังจากนั้นจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณเนาะหากครูอยากหา r ตรงนี้เนาะครูก็จะเอา 15.5 นะครับไปหารด้วยจำนวนนี้นะครับเราใช้ความสัมพันธ์การคูณนะดังนั้น r ของเราเนี่ย ความสัมพันธ์ การคูณนะครับ ดังนั้น r ของครูเนี่ยก็จะเท่ากับ 15.7 หารด้วย 6.28 r ของครูเนี่ยก็ได้เท่ากับ 2.5 เนาะดังนั้นนะครับ วงกลมของครูมีรัศมีเท่าไหร่ ก็ 2.5 นั่นเองโอเคไหมครูก็ดังนั้นหากครูจะหารัศมีโดยครูมีเส้นรอบวงครูก็สามารถหารัศมีของวงกลมได้เช่นกันนะครับดังนั้น วงกลม มีรัศมี 2.5 หน่วยเป็น เมตรเนาะ เพราะว่าโจทย์กำหนดมานะครับ 15.7 เมตรดังนั้นตรงนี้ก็หน่วยเป็นเมตร โอเคไหมดังนั้นเราสามารถหากลับกันได้นะครับรู้ รัศมีหาเส้นรอบวงได้นะครับรู้เส้นรอบวงก็สามารถหารัศมีได้เช่นกันเนาะ โอเคนะครับ พอดูตัวอย่างแล้วนะครับครูอยากให้นักเรียนลงมือทำนะครับเนาะเปิดหนังสือนะครับหน้าแบบฝึกหัดนะครับหน้า73นะครับแล้วก็74นะครับทำทั้งหมด2หน้าด้วยกันเนาะอันนี้เนาะ หาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมนะครับเขากำหนดพายมาแล้วพายเท่ากับ22/7นะครับโดยที่แต่ละรูปเนี่ยครับรัศมีก็ไม่ยาวไม่เท่ากันเนาะดังนั้นนักเรียนก็แทน สูตรลงไปเนาะเส้นรอบวงเนี่ยลองดูตัวอย่างนะครับเส้นรอบวง เท่ากับ2พาย r ถูกต้องไหมดังนั้นเส้นรอบวงนะครับจะเท่ากับ2พายเขาให้22/7เนาะ r คือ63นะครับ63นะครับดังนั้นครูก็จะหาออกมาครูตัดทอนครับ7 1 7 7อะไรได้63 7 9 63จากนั้นครูก็หาผลลัพธ์ไปต่อเนาะ9 2 18 18 2 3 16 36คูณ11ครับ36คูณ11 36คูณ11ก็หน้าเป็น3ตรงกลางไว้ทิ้งไว้6ดังนั้นตรงกลางก็6บวก3เป็น9เนาะเราเรียนเทคนิคการคูณด้วย11ไปแล้วนะครับดังนั้นหน่วยเป็นเซนติเมตรหนูก็ตอบได้นะครับ ตอบ396เซนติเมตร แค่นี้เองหนูก็หามานะครับข้อที่เหลือนะครับ เนาะ โอเคไหมอันนี้เขากำหนดพายเท่ากับ22/7อันนี้พายเท่ากับ 3.14 นะครับดังนั้นนักเรียนก็หาปกติเลยนะครับไม่ยากนะอีกอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าข้ออีกหน้าหนึ่งเนาะเขาบอกว่าวงกลมมีรัศมียาวเส้นรอบวงยาวเท่าใดนะครับเรารู้รัศมี เราก็ไปแทนในสูตรเนาะรัศมีนี้ก็คือ r ไปแทนได้นะครับเพียงแต่อันนี้ข้างล่างเขาไม่ได้กำหนดรูปมานะครับวงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 5 เมตร มีเส้นรอบวงยาวเท่าใดนะครับอันนี้เนาะข้อที่3นะครับเขาไม่ได้กำหนดมาว่าพายที่เท่าไหร่ ดังนั้นอยู่ที่นักเรียนจะเรียกใช้ค่าพายเลยนะครับโอเคไหมลองดูความเหมาะสมว่าไหนตัดทอนได้หรือว่ายังไงนะครับ อันนี้เขาให้รัศมีมาเนาะแต่ข้อที่ 2เขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา เส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว5เนาะอย่างที่ครูบอกนะครับว่ารัศมีเนี่ย มีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะดังนั้นหากครูมีเส้นผ่านศูนย์กลางครูก็สามารถหารัศมีได้ โดยการนำเส้นผ่านศูนย์กลางเนี้ยมาหารด้วย 2 ดังนั้นรัศมีของข้อนี้นะครับก็ 2.5 นักเรียนก็เอา 2.5 เนี่ยไปแทนลงใน2 pi r ในสูตรเส้นรอบวงได้นะครับ ก็สามารถหาความยาวออกมาได้โอเคไหม อันนี้นะครับมีเส้นรอบวงเนาะ เราดูเส้นรอบวงเราก็สามารถหา รัศมีได้เช่นกันนะครับ โอเคไหมอันนี้รู้เส้นรอบวงนะครับ เมื่อหารัศมีได้ แต่เขาไม่ถามรัศมีเขาถามเส้นผ่านศูนย์กลาง หลังจากนั้นเอารัศมีไปทำอะไรครับ ได้รัศมีออกมารัศมีไปคูณกับ2เนาะหนูก็ได้เส้นผ่านศูนย์กลางออกมา โอเคไหมครับ มีทั้งหมด 2 หน้านะครับ หน้า 73 กับ 74 นะครับ โอเคไหมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ